สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับฝนกันอีกแล้วนะคะ กับ App of the Day iPhone นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็เช่นเคยค่ะ ฝนก็มี application ดีๆนะคะ มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน วันนี้เนี่ยนะคะก็เอาเป็นเกมมาอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชม แต่เป็นเกมแนวรถแข่งนั่นเองค่ะ ใครที่ชอบแข่งรถรักความเร็วเนี่ยนะคะ อยากจะมาระบายกับเกมเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เกมนี้นะคะเรียกว่าเป็นเกมแข่งรถซุปเปอร์คาร์ด้วยค่ะ ดีไปซะหมดเลยค่ะ เกมนี้นะคะมีทั้ง nitro ด้วยเพิ่ม speed ก็ได้ และที่สำคัญนะคะ สามารถบังคับได้หลากหลายรูปแบบตามใจคุณเลยค่ะ เกมนี้จะเป็นเกมอะไรและสนุกขนาดไหนฝนว่าเราไปชมกันเลยค่ะ เริ่มแรกมาดูกันที่หน้าเมนูหลักกันก่อนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเล่นแบบ multiplayer ได้ทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth ค่ะ หรือว่าเล่นแบบออนไลน์ Game Center ก็ได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของการบังคับก็สามารถตั้งค่าการบังคับใน option ได้ สามารถตั้งแบบ auto คันเร่งก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของการเลือกรถเนี่ยที่ใช้ก็สำหรับการแข่ง จะมีค่าพลังของแต่ละคันอยู่นะคะ ก็สามารถเลือกได้ตามความถนัดได้เลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนสีรถได้ด้วยนะคะ เมื่อแข่งรถแล้วได้เงินมาบ้างแล้วเนี่ยนะคะ ก็สามารถนำเงินมาอัปเกรดรถซุปเปอร์คาร์ของเราได้เลย ในส่วนของด่านสำหรับแข่งขันนะคะ ขอบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเจ๋งมากค่ะ ตรงที่ด่านเนี่ยนะคะเยอะสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม ฝนนะคะขอแนะนำนะคะ ให้ไปโหลดเก็บไว้เลยค่ะ ใครมีก่อนเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าได้เปรียบค่ะ เพราะว่าจะได้เล่นกันแบบสนุกสนานเพลินๆเลย เพราะว่าไม่รู้นะคะว่าเกมนี้เนี่ยจะปล่อยฟรีไปอีกนานแค่ไหนค่ะ เกมนี้นะคะคุณจะได้เล่นทั้งวันไม่มีเบื่อเลยทีเดียวละค่ะ ระวังจะติดเกมนี้กันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าอะไรก็ดีไปซะหมดเลยนะคะ ภาพก็สวยเพลงก็มันแถมเล่นออนไลน์กับเพื่อนๆได้อีกนะคะ โอ้โห เรียกว่าใครไม่ดาวน์โหลดมาเก็บไว้ตอนนี้นะคะ ถือว่าเชยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะคะที่ App Store นั่นเองค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะติดตามนะคะ ฝนแบบนี้เนี่ยง่ายมากค่ะ techtalk dot truelife dot com นะคะ ติดตามได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็รวมถึงนะคะ ใครอยากจะมาแชร์ application ดีๆ แบบนี้เนี่ย techtalk dot truelife dot com slash techtalkgang ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ ฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ